ไหว้ศาลหลักเมืองชลบุรี เพิ่มความมั่งคั่งและความสำเร็จในชีวิต นี้ก็ถึงคิวเราขึ้นไปไหว้ศาลหลักเมืองแล้ว คุณไม่ต้องกลัวทำไม่ถูกนะ เพราะว่าจะมีคุณลุงคุณป้าคอยแนะนำ เราต้องนำถาดไปวางไว้ที่จุดไหว้ ทุกคนต้องจำเลขถาดของตัวเองด้วยนะ นำพวงมาลัยออกมาไว้ไหว้ และไปจุดธูปเก้าดอกตามที่คุณป้าบอก จุดธูปเสร็จเราก็จะมาไหว้ฟ้าดินที่อยู่ตรงกลางศาลสามดอก ซ้ายมือไหว้เจ้าพ่อสามดอก ขวามือไหว้บริวารสามดอก หลังจากที่เราไหว้ครบทั้งสามจุดแล้ว ต่อไปเราก็จะมากล่าวคำบูชาเจ้าพ่อหลักเมือง หลังจากที่เราไหว้เสร็จ คุณลุงกับคุณป้าก็จะให้เรานำถาดที่เป็นหมายเลขของเราออก ใครมีแผนที่จะไปชลบุรีหรือบางแสน อยากให้ทุกคนลองแวะมากราบไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองชลบุรี สายมูทุกคนไม่ควรพลาดนะจ๊ะ คลิปหน้าเราไปเดินตลาดอ่างศิลากัน รอติดตามด้วยนะ